สวัสดีครับคุณตาเตียงครับ
สวัสดีครับทิศ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผมเขยอีสานใต้ครับวันนี้ก็อยู่กับคุณตาเตียงครับก็คือมาตามแนวทางความฝันของคุณตาครับในงวดของวันที่1สิงหาคม67ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้คุณตาก็พาผมมาถ่ายทำคลิปอยู่ที่หลังบ้านเนาะคุณตาครับเพราะว่าข้าง
ครับ ที่บ้านก็
หน้าบ้านของคุณตาคุณตาให้ช่างมาปรับปรุงทำบ้านให้ใหม่
ครับ ครับ
ครับถ้าเราถ่ายทำอยู่ข้างหน้ามันก็จะเสียงดังเนาะ
ใช่
ครับ แต่หลังบ้านก็ร่มรื่นดีเนาะคุณตาเนาะ
ครับก็มีลมไหม
ครับ ใช่ลมไม้ลมพัดเย็นๆเนาะ
ครับ
ครับวันนี้ก็ไม่มีฝน
ครับ
ครับฝนก็ ตกติดกัน 3-4 วันเนาะคุณตาเนาะ
ครับ
ครับก็เพิ่งมาหยุดได้2วันแล้วเนาะ
2 วัน 3 วันนี้
ครับใช่ครับ ก็ หลายๆพื้นที่ก็น้ำท่วม
ครับ
ครับเพราะว่ามันตกเยอะเกินเนาะตา
ครับ
ครับครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับFC ทุกๆท่านครับถ้า ทางบ้านของท่านผู้ชมน้ำท่วมเนาะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้สู้ๆครับผมครับวันนี้เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังความฝันของคุณตาเตียงด้วยกันครับคุณตาก็บอกว่าคุณตาฝันเมื่อคืนนี้เนาะคุณตา
ครับ
ครับครับ เดี๋ยวคุณตาเล่าความฝันให้ฟังหน่อยครับว่าฝันว่ายังไงบ้างครับ
ก็คุณตาก็ ไม่รู้เดินไปไหนก็ไม่รู้ไปเจอบ้านร้าง
ครับ
ก็มีผู้หญิงร้องโอ้โอ้ไปช่วยด้วยก็เลยเขาไปดู ปุ๊บก็ว่า มีลูกในท้องให้ตาช่วย
ครับ
ก็มองดูดิมือในแขนเขาก็มีน้ำเหลืองเต็มเลยโอ้ เอาทำไงช่วยก็ช่วยที่ตาก็
อืม
นี่ เลยก็ว่าทำไงเอาช่วยดึงออก ตาก็เลยช่วย ผู้หญิงแม่นั้นเขาก็ตายมานานแล้ว
ครับ
ก็เป็นลูกอยู่ในท้อง พ่อตาก็ได้ช่วยดึงออก ก็ เสร็จเรียบร้อยเด็กคนนั้นก็ตาย
ครับ
ก็ตาก็กลัวแล้วถึงตื่นเลยก็แค่นี้เอง
อืม คุณตาเตียงฝันประมาณนี้
ครับ
ครับ
ก็คิดเคยมามันเคยฟันยาวดอก
ครับแต่รอบนี้คุณตาเตียงฝัน ก็คือค่อนข้างที่จะน่ากลัวเนาะ
ครับ
ครับ
ก็เป็นผี เพราะว่าเขาเป็นผีแต่ออกลูก
เขาบอกเขาตายไปนานแล้ว
ตายนานแล้วแต่ลูกในท้องมี
ครับ อ๋อแต่ ก็คือเนื้อตัวของเขานี่
ลำเหลือง
มีแต่น้ำเหลือง
ใช่
เหม็นไหมครับคุณตาในความฝัน
ก็สมควรให้แล้ว <laughs> อย่าไปพูดเลยเรื่องเหม็นแน่
อ๋อครับครับ
ตาก็เลยช่วยเขารอด
ครับ
พอดึงเราออกจากท้องแม่แล้วเด็กก็ตาย
อืมแล้วผู้หญิงคนนี้คุณตารู้จักไหมครับ
ไม่
ไม่รู้จักเขา
ใช่แต่ ได้ยินแต่เสียงร้องโอยในบ้านร้างนั้นตาก็ไม่รู้เดินไปไหนก็ไม่รู้เขาตาก็เลยคนใจบุญก็เลยแวะไปดู
ครับ ครับ
เขาก็เลยบอกให้ช่วยด้วย ช่วยอะไรนี่ลูกอยู่ในท้อง
ก็คือ คุณตาเตียงเนี่ยฝัน ว่าตัวของคุณตานะเดินไปที่แห่งไหนก็ไม่รู้
ไม่รู้
ครับแล้วคราวนี้ได้ยินเสียงคนร้องให้ช่วย
ครับ
ครับแล้วก็หันไปในความฝันก็คือมันเป็นบ้านร้าง
ครับ
ก็คือเสียงเนี่ยมาจากภายในบ้านหลังนั้น
ใช่ ก็คล้ายๆ
อ๋อ
เหมือนบ้านหลังนี้มันมีคนอยู่นี่แหละ
ครับครับ ก็คือพอได้ยินเสียงคุณตาก็เดินขึ้นไป
เดินขึ้นไป
ครับแล้วไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งนอนอยู่ รับก็คือตัวเขาเนี่ยมีแต่น้ำเหลืองเหม็นไปหมด
น้ำเหลืองเหม็น
ครับเขาบอกว่าให้ช่วย
เอาลูก
ทำคลอดพูดง่ายๆคือทำคลอดเอาเด็กออกจากท้องให้เขาหน่อย
ใช่
ครับคุณตาเตียงก็ ไปช่วยเขา
ช่วยเขา
เขาบอกว่าเขาตายอยู่ที่นี่มานานแล้ว
ใช่
ครับแต่คราวนี้เด็กอยู่ในท้อง
เด็กในท้อง
เขาเอาออกไม่ได้
ออกไม่ได้
คุณตาเตียงก็เลยไปเอาออกให้เขาครับก็ดึงออกมาเป็นเด็กผู้หญิง
ครับ ใช่
แล้วเขาก็แล้วคุณตาเตียงก็ตื่นตกใจตื่น
ตื่นเอา
แต่ก็คือ กลิ่นเหม็นไปหมด
เงินมาหมดก็เด็กคนนั้นก็ตายด้วยดึงออกมา
ครับ ครับ อ๋อแล้วไอ้ตอนที่ทำดึงออกมานี่ น้ำเหลืองอะไรติดมือคุณตาไหม
ติด
ก็คือเลอะเต็มตัวคุณตาใช่ไหมครับ
ใช่ ก็เลย
อ๋อ
มาถึงบ้านก็ล้างเอง
ก็มาล้างที่บ้านอีก
ใช่
ล้างออกไหมครับ
ออก
อ๋อล้างออก ในความฝัน
ครับ
อืมครับครับ โอเคครับแล้วคุณตาจะตีตัวเลขยังไงครับ
ก็ ติดเลย ถ้าสามตัวก็140
ตี140
140
ครับครับ แล้วก็ตัวไหนอีกครับ
อันนั้นคือเลขที่บ้านร้างนั่นล่ะ90
อ๋อมีบ้านเลขคุณตาเห็นบ้านเลขที่ด้วย
ใช่แต่ไม่มีคนอยู่แล้วบ้านนี้ร้างนานแล้ว เป็นบ้านเลขที่เขาติดอยู่
90
90
อ๋อครับครับแต่ตัวเลขที่คุณตาจะตีเอานะครับท่านผู้ชมก็คือ140
ใช่
ครับ140นี่ก็คือตียังไงครับคุณตา
ก็เด็กคนหนึ่ง
เด็กก็หนึ่ง
ผู้หญิงก็สี่
ผู้หญิง
ตายก็ศูนย์
อ๋อตีแบบง่ายๆครับครับ140ครับท่านผู้ชมคุณตาเตียงตีตัวเลขให้ครับแล้วคุณตาก็เห็นบ้านเลขที่บ้านร้างหลังนี้ด้วยก็คือ90
ครับ ใช่
ใช่ไหมครับคุณตา
ใช่
อ๋อแปลว่าเราเห็นเลขด้วยในความฝันเนาะคุณตาเนาะ
ครับ
ครับ
อันนี้บ้านเลขที่เขา
ครับ
บ้านร้างนั่น
อืม
90
ครับครับ แล้ว ผู้หญิงคนนี้ได้พูดอะไรอีกไหมครับคุณตา
ไม่พูดเขาก็ ตาก็เลยดึงออก เขาว่าเรียบร้อยแล้วก็ ตาก็ไปล้างมืออะไรก็
ตื่น
มาถึงบาทก็มาล้าง
อืม ครับครับ
ก็แค่นี้เอง
อืม โอเคครับ ก็คือตัวนี้เนาะคุณตาเนาะ
ครับ
ครับ เลขที่คุณตาให้ผมเขียนให้ครับท่านผู้ชมก็คือ140ครับบ้านเลขที่90ครับบ้านเลขที่ที่
บ้านราง
ผู้หญิงคนนี้ให้
ไปนอนอยู่นั่นนะ
คุณตาไปทำคลอดให้ครับท่านผู้ชมก็คือ เป็นบ้านร้างครับแล้วก็ให้ระวัง60ไว้ด้วยครับส่วน67กับ97นี่ก็คืออายุของคุณตาเตียงเนาะ
ครับ
ครับอายุคุณตาเตียงปีนี้ก็67ปีครับท่านผู้ชมครับให้ระวัง97ไว้ด้วยครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ
เพื่อมันเลื่อนเนาะ
แนวทางความฝันของคุณตาเนาะ
เพื่อเลื่อนเนาะ
ครับใช่
มันขึ้นลงเนาะ
ครับ ก็คือสลับเลข6กับเลข9ผมก็จะกันให้ ครับเพราะว่าบางที มันไม่มาเลข9มันมาเลข6แทนอะไรทำนองนี้ครับ
บางทีก็67บางทีก็97
ใช่ครับ เพราะว่าอายุของคุณตา67เนาะ
ใช่เต็ม
บางทีมันไม่มา67มันมา97อะไรทำนองนี้เนาะ
ก็เลย
เพราะว่าคุณตาเตียงนะครับทำคลอดเนาะครับท่านผู้ชมแล้วก็ น้ำเหลืองเนี่ยติดมือครับ
ครับ
ครับแล้วก็เหม็นด้วยเนาะ
ครับ
ครับคุณตา ไม่แน่ท่านผู้ชมอาจจะถามอายุมาครับ ผมก็เลยลงให้ดูครับเพื่อ
อายุของตา
ให้พิจารณาดูครับ
อายุของตา
ใช่ครับ ก็มีประมาณนี้เนาะคุณตาเนาะ
ครับ
ครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณตาเล่ามาครับก็เป็นเพียง แนวทางความฝันเท่านั้นเองครับก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
ให้
สุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้ครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน
ก็
เฮงๆรวยๆครับ
ความฝันก็ให้ท่านผู้ชมก็ช่วยแกด้วย
ครับครับ คุณตาอวยพรให้ FC หน่อยครับ
ก็ให้โชคดีชื่อเลยชื่อหวยชื่อรางวัลให้ทุกรางวัลที่หนึ่งขอให้โชคดี
ครับ
ตลอดอย่าให้เจ็บไข้ได้ป่วย
ครับสาธุครับคุณตาครับ
สาธุขอให้โชคดีทุกคน